สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ Pingsabs นะวันนี้เรากลับมาในคลิป How to ผิวเนียนกระจ่างใส ซึ่งเราจะโฟกัสไปที่ผิวตัวมากกว่านะทุกคน เพราะว่าผิวหน้าปิ๊งแบบลองสกินแคร์เยอะ แล้วก็ไปทำเลเซอร์อะไรต่างๆ มันก็อาจจะแบบบอกยากว่าทำไมผิวกระจ่างใสขึ้นเนาะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าปิ๊งไม่ใช่คนชอบผิวขาวนะทุกคน อาจจะชอบผิวแทนมากกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าที่มาทำ How to ผิวเนียนกระจ่างใส เพราะว่าช่วงนี้ปิ๊งขาวขึ้นมากแบบหลายคนทักคุณพ่อทักพวกรองพื้นอะไรเงี้ยคือต้องเปลี่ยนเฉดสีเลย ก็เลยมาสังเกตดูว่าทำไมมันถึงขาวขึ้น อย่างแรกเลยคือปิงไม่ค่อยได้ไปทะเลช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้อาบแดด แล้วคือไปเรียนก็ใส่ชุดปกติไม่ได้โป๊มาก มันก็เลยแบบผิวไม่ค่อยโดนแสงอะทุกคน แต่ว่าจริงๆไม่โดนแดดมันก็ไม่ได้ทำให้ปิงขาวขึ้นขนาดนั้นนะ แค่แบบ maintain สีผิวปกติของปิง งั้นก็มาที่ประเด็นหลักเลยละกันทุกคนมีผลิตภัณฑ์อยู่ไม่กี่ตัวที่ปิงใช้ เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจกับตัว คือพื้นที่ตัวมันใหญ่ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ดูแลมากทุกคน มาเริ่มที่ตัวแรกนะคะ อันนี้เป็น Smooth E White Therapy ใช้มาแบบหลายขวดมากแล้ว ตัวนี้เขาจะช่วยเรื่องรอยต่างๆ แบบพวกรอยยุงกัดรอยแมวข่วนอะไรอย่างเงี้ยให้สีมันแบบกลับมาสม่ำเสมอเท่ากัน ใครเนื้อหอมโดนยุงกัดบ่อย แขนขาลายแบบน้ำเหลืองไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยปิงแนะนำให้ใช้ตัวนี้ก่อน เราจะต้องแก้พวกจุดด่างๆก่อน อันนี้บีบเนื้อให้ดูนะคะ คือเนื้อเขาจะมีความข้นนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าไม่ได้หนืดเกลี่ยง่าย ตอนแรกมันอาจจะแบบขาวๆอยู่ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องกลัวรอสักพักมันจะแบบซึมแล้วความขาวก็จะหายไป ทีเนี้ยมันจะทิ้งความมันๆวาวๆไว้ทุกคนเหมือนเราทา oil แต่ว่าไม่ได้เหนอะหนะเพราะมันเป็นแค่โลชั่น Smooth E เนาะเขาจะเด่นเรื่องแบบ scar ปิงจะโดนแมวข่วนบ่อยมาก แล้วก็จะแบบมีรอยจิกอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย Smooth E จะช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆอ่ะพอเราจัดการพวกรอยต่างๆ ได้แล้วทีนี้เราก็จะมาปรับผิวให้มันกระจ่างใสโดยรวม อันนี้จะใช้เป็นวัสลีนเป็นหลักนะทุกคน อันนี้ก็คือเอามาให้ดูว่าหมดไปแล้ว โลชั่นตัวที่ปิงชอบใช้สุดอ่ะจะเป็นวัสลีนรุ่นนี้ทุกคน คือมันเป็นรุ่น Overnight Advanced Repair แต่ว่าปิงไม่ได้ทาตอนกลางคืนอย่างเดียว ปิงก็แบบทาตอนเช้าเป็นหลักด้วยซ้ำที่ชอบรุ่นนี้คือเนื้อเขามันจะแบบบางมากเป็น feel เซรั่มใสๆคือถูออกมาแล้วมันจะเป็นใสๆเห็นปะมันไม่ได้ขาวอะไร เกลี่ยง่ายเน้นแบบถูๆเร็วๆรีบออกจากบ้านแบบชุดๆๆจบ ตัวเนี้ยพอมันแห้งแล้วอ่ะมันจะแบบไม่รู้สึกเลยว่าทาอะไรอยู่มันไม่มีความหนึบไม่มีอะไรเลยแบบแห้งเหมือนผิวปกติไปเลย แต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าตัวเนี้ยเรื่องความกระจ่างใสปิงอาจจะไม่ได้สังเกตมันมากขนาดนั้น มันอาจจะสว่างแบบทีละนิดมากๆ จนไม่ค่อยรู้ตัวทุกคน เป็น feel โลชั่นปรับผิวกระจ่างใสแบบมินิมอลคือค่อยๆ จะเน้นไปเรื่องความชุ่มชื้นมากกว่า คือรุ่นเนี้ยมันสบายผิวมากจนปิงใช้เป็นตอนเช้าแทนทุกคน แต่ว่าจะเป็นวันที่ไม่ได้แต่งตัวโป๊มาก ไม่ได้โชว์เนื้อหนังอะไรอย่างเงี้ย ถ้าวันไหนที่ใส่แบบแขนกูดอย่างนี้ก็จะใช้เป็นตัวที่มีกันแดดผสมด้วยนะทุกคน เป็นตัว Daily Sun Refreshing นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก คือเยอะมาก แล้วก็มันจะมีความเย็นนิดนึง ปิงอาจจะไม่ค่อยชอบทากันแดดตัวเลย แต่ว่าตัวเนี้ยคือรู้สึกแบบสบายผิวอยู่ก็เลยพอไปได้ เนื้อนะคะ คือจะเป็นแบบ ข้นๆกว่าตัวเมื่อกี้ไม่ได้มีความใสๆเป็นเซรั่มมาก แต่ว่าก็ไม่ได้หนึบไม่ได้หนืดขนาดนั้นนะจะบอกว่ากันแดดตัวคือหายากมากที่ปิงจะชอบนะ อันนี้ก็จะเป็นผิวหลังทากันแดดเสร็จ คือมันจะไม่ได้มีความขาวอะไรนะทุกคน แต่ว่าก็ไม่ได้สบายผิวเท่ากับตัว overnight ขอยอมรับตรงๆว่าปิงไม่ได้ทากันแดดตัวทุกวันนะ ก็คือทาแค่วันที่โชว์เท่านั้นแหละ เพราะว่ามันขี้เกียจมากจริงๆ ส่วนตัวที่ สาม อันนี้เคยรีวิวไปในช่องแล้ว จะเป็น Bio Oil นะคะทุกคน อันนี้เป็นรุ่นแบบที่เป็นเจลอะเออกระปุกเล็กนิดนึงเป็นแบบพกพานะคะ อันเนี้ยด้วยความที่มันเป็น oil ปิงจะไม่ได้ใช้บ่อยทุกวันขนาดนั้น คือจะใช้ก็ต่อเมื่อลืมใช้อีพวกครีมอันนั้นอะไปนานจนผิวมันแห้ง แบบเริ่มเห็นชัดว่าแห้งเริ่มแสบผิวอะไรเงี้ย ก็จะโบกตัวนี้ไปเลย นี่นะ เป็นเจล oil แล้วก็จะไม่ได้ใช้แบบตอนผิวแห้งขนาดนั้นนะทุกคน เพราะว่ามันจะหนืด จะใช้ตอนที่อาบน้ำเสร็จผิวกำลังหมาดๆอยู่อะถูตัวนี้ลงไปมันจะช่วยให้เกลี่ยง่ายขึ้น หลักๆเขาจะช่วยเรื่องรอยแตกลาย พวกตรงขาต้นขาตรงก้นอะไรอย่างงี้ แล้วก็จะแบบช่วยให้ผิวเนียนนุ่มอะทุกคนใช้ตัวนี้แล้วผิวจะนุ่มมาก ไม่ได้ปรับผิวกระจ่างใส แต่ว่าเออจะเป็นแนวผิวเนียนมากกว่า มาที่ตัวที่สี่ อันเนี้ยหลังจากที่ปิงรู้ตัวว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบทาผิวตัวแบบขี้เกียจทาครีมที่ตัวนะ ก็เลยใช้วิธีลัดคือกินแทนแบบกินวิตามิน กินอาหารเสริม เพื่อที่ให้มันลงไปทั้งตัวแบบลงไปช่วยทั้งตัวโดยที่ไม่ต้องออกแรงเยอะ อันนี้ปิงกินมาตั้งแต่มัธยมแล้วอะทุกคนคือแบบกินมานานมากแล้ว ตอนนั้นยังไม่มีความรู้อะไรมากก็เลยใช้วิธีซื้อจากเซเว่นอันนี้มันอยู่ในเซเว่นมันง่ายสุดแล้ว คือเขาขายดีมากนะทุกคนแบบเห็นมานานมากแล้วอะรีวิวเยอะอยู่ตัวเดียวเลย แล้วก็ราคาไม่แรงปิงก็เลยซื้อได้ตลอด อันนี้จะเป็น Vida Gluta Max กับ Vida Collagen คิว สิบ นะคะ มาเริ่มที่กลูต้าก่อน อันนี้คือเมื่อก่อนอะกลูต้ามันมาแรงมากทุกคนปิงก็เลยแบบอยากลองบ้าง ก็ไปจัดตาม แล้วพอได้มาลองคือเอาจริง ๆ มันสัมผัสได้เลยทุกคนว่าผิวมันเนียนขึ้น แบบลื่นขึ้นอะไรเงี้ย ถ้ากินต่อกันเกือบเดือน อันนี้ต้องต่อกันนะคะ ช่วงแรกคือมันจะเห็นได้เลยว่าผิวเราใสขึ้น มันจะผ่องขึ้นเลย พวกรอยจุดยุงกัดรอยข่วนอะไรเงี้ยจะหายไวขึ้นมากๆ เหมือนจะช่วยเรื่องสิวด้วยนะทุกคน คือพวกสิวอักเสบ สิวผดอะไรเงี้ยมันจะลดลงเพราะว่าหน้าเราเรียบเนียนขึ้น รูขุมขนมันกระชับก็เลยทำให้สิวลดลง แล้วก็อันนี้เห็นชัดสุดคือตอนออกกำลังกายทุกคนเวลาเราวิ่งหรืออะไรเงี้ยที่มีเหงื่อออกอะเมื่อก่อนหน้าปิงจะหมอง แต่ว่าตอนเนี้ยออกกำลังกายแล้วผิวมันแบบมีความชมพูแก้มเลือดฝาดอะไรอย่างเงี้ย คือผิวมันใสขึ้นไงแก้มเลยดูแดง อันนี้กูต้าเขาจะเป็นเม็ดแคปซูลสีชมพูแบบนี้นะคะ จบไปมาต่อกันที่คอลลาเจน คิว สิบ ปิงกินคู่กันเลยรอบเดียวจบเพราะว่าขี้เกียจบอกแล้ว ตัวนี้ทำให้ผิวเนียนนุ่มมาก คือผิวมันจะดูไม่แห้งอ่ะทุกคน ยังมีความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ผิวดูเด็กลง คือคอลลาเจนอ่ะเขาจะไปชดเชยกับความเสื่อมของเซลล์ผิว พวก จากการโดนแดด นอนไม่พอความเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นก็จะทำให้คอลลาเจนเราเสื่อมลงได้เหมือนกัน ดังนั้นเราจะต้องเติมคอลลาเจนเข้าไปให้ผิวยืดหยุ่น ให้ผิวดูอิ่มฟูวีด้าคอลลาเจนอันนี้จะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะทุกคน คือเป็นคอลลาเจนโมเลกุลเล็กจากญี่ปุ่น ผสมกับ คิว เท็น แล้วก็มีพวกสารสกัดจากผักผลไม้อะไรต่างๆ คือครบสูตรวิตามินบำรุงผิวสวย และเห็นผลจริง ปิงให้สองอาทิตย์ลองสังเกตผิวตัวเองได้เลย ก็คือหลักๆปิงชอบลืมทาผิวตัวก็เลยกินเป็นคอลลาเจนกับกลูตาแทน แล้วก็คิดว่าเป็นส่วนหลักๆด้วยที่ทำให้ผิวปิงเนียนใสขึ้น แล้วก็ยังชุ่มชื้นอยู่ทั้งๆที่แบบชอบลืมทาครีมอะคือเรื่องผิวตัวห้ามละเลยเด็ดขาด เพราะว่าเวลาเราผิวสวย ผิวเนียนใสอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นมากๆ ปิงบอกเลย เวลาแบบใส่สายเดี่ยว เว้าหลังขาสั้นอะไรอย่างงี้ได้แบบไม่ต้องมานั่งปิด ไม่ต้องมากังวล ส่วนอันนี้จะเป็นเม็ดของคอลลาเจน คิว เท็น นะคะ อาจจะใหญ่นิดนึงแต่ว่ากินได้อยู่ ปิงไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขากินกันยังไง แต่ว่าปิงกินอย่างละสองเม็ดก่อนนอนแค่นี้เลย ใครอยากลองก่อนแนะนำเซเว่นเลย เพราะว่าเมื่อก่อนปิงก็ซื้อจากเซเว่นเอาเหมือนกันทุกคน แล้วก็เวลาไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเหมือนเดิมขี้เกียจเตรียมขี้เกียจทำทุกอย่าง ก็ใช้วิธีแวะเซเว่นเอาซื้อเป็นซองเล็กแบบนี้นะคะ ราคา เก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบเอาถุงใหญ่ไปเลยก็จะเป็นแบบนี้คุ้มกว่า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ สามสิบ แคปซูลอ่ะจบจากการบำรุงจากภายในมาสู่ขั้นตอนที่ปิงทำไม่ค่อยบ่อยเลย ประมาณแบบ สอง อาทิตย์ครั้ง เพราะว่าทำบ่อยก็ไม่ดีเนาะนั่นก็คือการสครับผิวปิงจะใช้เป็นของ Happy Sunday นะคะทุกคนเป็นสูตรสครับน้ำตาลและถึงแม้จะบอกว่าใช้ไม่ค่อยบ่อย แต่อันนี้คือหลอดที่สามดูอันนี้คือแบบบีมาก เนื้อน้ำตาลเขาจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนคือจะมีความหนืดหนืดนิดนึง เวลาถูมันก็จะอยู่บนผิวนานไม่ละลายไปง่าย อันนี้เป็น packaging Powerpuff Girl ด้วย ส่วนอันนี้เป็น packaging ธรรมดา คือเขาจะมีพวกน้ำผึ้ง oil อะไรอย่างงี้ด้วยอะทำให้เวลาขัดแล้วผิวไม่แห้งนะ อีกตัวหนึ่งที่ใช้บ่อยก็จะเป็นสครับของโยโกะทุกคนมันจะเป็นสครับหน้าวัวที่อยู่ในเซเว่นน่าจะเคยเห็นกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นสูตร aloe gel นะคะ เมื่อกี้เป็นสครับน้ำตาลใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นสครับเกลือราคาถูกมาก แต่ว่า packaging จะไม่ได้ดีขนาดนั้นทุกคนมันแบบปิดไม่ค่อยได้ การสครับผิวก็จะเป็นการขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปนะคะ มันก็จะทำให้เราเผยผิวเนียนกระจ่างใส มันจะเนียนนุ่มขึ้น แต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องทำบ่อยนะทุกคน แค่แบบสองอาทิตย์ครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะบาดผิวเราแล้วก็ทำให้ผิวเราแบบหยาบกร้านแห้งกว่าเดิมเนาะ ส่วนอย่างสุดท้ายที่บิงใช้ขัดแล้วรู้สึกว่าดีมากๆ ก็คือจะเป็นฟองน้ำขัดผิวของเฟอร์ฟูนะทุกคน แต่ว่าจริงๆอันเนี้ยก็ใช้แบรนด์ไหนก็ได้ อาจจะต้องลองไปสัมผัสเนื้อเขาก่อนว่ามันแบบแข็งมากไหม แต่อันเนี้ยไม่แข็งเลยนุ่มมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกันก็คือถุงมือขัดผิวอาบน้ำเนาะ แต่ว่าข้อเสียของทั้งฟองน้ำกับไอถุงมือคือมันต้องเปลี่ยนบ่อยนิดนึงทุกคน ถ้ามันเริ่มดำแล้วอะไรเงี้ยต้องเปลี่ยนเพราะไม่งั้นมันก็อาจจะกลายเป็นที่สะสมแบคทีเรีย แล้วก็ทำให้เราแพ้ระคายเคืองหรือเป็นสิวได้นะคะ จริงๆอันเนี้ยใช้ได้ทุกวันเลย เพราะว่ามันแบบ มันนุ่มอยู่นะ ก็จบแล้วนะคะ มีเท่านี้เลยที่ปิงทำ ใครที่เป็นสายขี้เกียจกับผิวตัว แล้วอยากได้ผิวเนียนกระจ่างใสแบบนี้ลอกการบ้านได้เลย ซื้อตามได้เลยเพราะว่าปิงใช้ทุกตัวจริง ๆ แล้วมันเห็นผลทุกคนขนาดไม่ใช่เป็นคนที่สนใจอะไรผิวตัวมากอะใครที่เป็นคนประทินผิวเก่ง ขยันทา ขยันกินอะไรแบบเนี้ยคือน่าจะใสไวกว่าปิงมาก ลองไปซื้อตามได้เลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ปิงด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย